เอาเก็บเลยเก็บเลยเริ่มเก็บเลย พี่ถ่ายวิดีโอตัวนี้ไว้ดูก่อนทำ before
ไม่ต้องใช่ไหมไปท้าย
เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนแปลงว่าดีขึ้นไหมเป็นยังไง
ยังไม่กล้าผมมา ทำไม แล้ว เร็ว
น้ำเปียกเอาออกหมดเลยครับจาน อะไรที่คิดว่าเปียกแปรงแล้วเป็นเปียกโดนน้ำแน่เอาออกเลยครับ
เราก็ไม่ได้ไปทำอะไร โก้ไปเข้าไป เสียไว้แล้ว
เอาชัดๆเลยพี่ใหม่เอาขอบแบบที่มันดิฟ before after เลย
อ้าวอ้าวไม่มีอะไรเล่นแล้ว ฮะ
เตรียมก๊อกกี้เมื่อกี้ของใครของมันเลยที่ผมให้กรอกน้ำใครไปกรอกมาเมื่อกี้อยู่ไหนนู่นไปเอามานู่น เดี๋ยวให้ติดฉลากกดเสร็จก่อนเดี๋ยวจะแยกว่าอะไรใส่อะไรบ้างเอามาเลยของใครของมันแปรงคนละอัน น้ำยาคนละขวดเดี๋ยวจะให้ทำถูจากเพดานลงมาก่อนนะวิธีเดี๋ยวให้ถูเพดานลงก่อน ยังไง
แบบ
เช็ดเป่าลมได้หมดอ่ะถ้าขนาดนี้นะ ถ้าเช็ดนี่ผ้าน่าจะเสียอ้วน เละเลย
ก็จะได้หมด
เอาผ้าธรรมดาไม่ดีอ่ะมันเป็นถ่ายวีดีโอผ้านี่แหละ ได้ผ้า เนี่ยถ่ายวีดีโอ
แล้ว
น้ำบัวขาวแป๊บนึงน้ำบัวขาว ให้ให้เขาถ่ายตรงนู้นเลยน้ำบัวขาว
ถ่ายแล้วออกเลยบัวขาว
นี่รอบแรกนะเดี๋ยวต้องซ้ำอีกรอบ นะ
ก็อะไร
รอบแรก ให้มันเปื่อยใช่ไหมอ้วย
ใช่ ยังไงมันไม่ไหวว่ะ
เปื่อยไหมไม่เปื่อย
แต่น่าจะดีขึ้นอ่ะเนี่ยผลมันออกมาเลยไหมมันเห็นผ้าที่ล้มๆเลยมั้ยเมื่อกี้เห็นปะเราไม่ได้ทำนะ ลูกค้าเนี่ยจะไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวดูตอนโดนน้ำเห็นไหมเนี่ยเป็นปุยๆขึ้นมาเห็นไหมเราไม่ได้ทำมันเป็นผลที่ผ้ามันล้มมันพับไปพับมาตามที่โคลนที่ดินความเค็มของเหงื่อมนุษย์มันเป็นเกลือกัดใยผ้ากัดขนกัดดินเมื่อเราไปรีมูฟไปคลีนมันฟูมันรีมูฟออกมามันก็จะทิ้งปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ของขนผ้าที่มันเคยมีอะไรอยู่แล้วมันออกไป แต่ลูกค้าจะไม่เข้าใจมาพูดให้เข้าใจ อ่ามันจะเป็นน้ำยาซักพรมพร้อมใช้ละเตรียมไว้ยาน้ำยาจะมาต่อยมันนะดมก่อนนะมันไม่มีฉลาก เดี๋ยวตอนเย็นจะทำใหม่ ซักพรม
เอา ถูกน้ำยาเปล่า
ดมเนี่ยมันจะกินเป็นกลิ่นซักพรม
เอาของน้ำขัดแล้ว
ไอ้ปลั๊กไฟปอปอเรานี่
เนาะเขาลุยไปแล้วยังไม่ทันจะ action เลย เป่าได้อ้วนเอาไปเป่าเป่า
ระวังเข้าลำโพงนะ
อ้วนแป๊บนึงอ้วนอ้วนแป๊บนึง จะเห็นตรงที่ก่อนทำหลังทำ ตรงที่ยังไม่ทำอ้วน มันเป็นสีเทาอ่ะกล้องมันเซ็นเซอร์ไม่ได้
ไปบัวขาวทอดไม่ออกเหรอ
ครับตัวนี้มันติดเนี่ยครับ
นี่
ขาดตรง